ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 3 เมษายน 2566 นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่องทุกท่านเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม ฮานอยเมื่อวานนี้3รอบหลุดเด้อจ้าเด้อ หลุดไปแล้วนะคะ เข้าแค่เลขเด่นวิ่งรูดเด้อจ้าเด้อเข้าเด่น3และ4วิ่งรูด3เนาะจ้าเนาะ เมื่อวานนี้ขอโทษทุกท่าน เลขในตารางหลุดไปเนาะจ้าเนาะ เมื่อวานนี้ได้แต่สายหลุดเนาะจ้าเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางเลขฮานอยตารางนี้เด้อท่านผู้ชมสำหรับท่าน ใดที่เข้ามาใหม่นะคะรวม3รอบนะคะ พิเศษปกติและ VIP ได้แล้วคือหยุดเด้อจ้ะเด้อได้แล้วคือหยุด คือว่าถ้าเลขเข้ารอบพิเศษแล้วหรือว่าปกติ ที่มาก่อนเนาะจ้ะเนาะได้แล้วคือหยุดนะคะ สำหรับรอบเฉพาะกิจนั่น นำไปเล่นได้เนาะจ้ะเนาะรอบเฉพาะกิจนำไปเล่นได้เพราะว่าตัวเลขมันสัมพันธ์กันนะคะสำหรับมื้อนี้มีแนวทางลาวเด้อจ้ะเด้อ แนวทางลาว เลขฮานอยตารางนี้ นำ ไปเล่นได้นะคะ เพราะว่าแนวทางเลขฮานอยตารางนี้ออกลาวบ่อยๆเด้อจ้าเด้อ ต่อไปนี้แอดมินก็จะนำแนวทางเลขฮานอยตารางนี้ล่ะท่านผู้ชมมาเป็นแนวทางลาวพัฒนาเด้อจ้าเด้อสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่ๆท่านใดเนาะจ้าเนาะที่เข้ามาแล้ว ได้ฟังแล้วก็ สังเกตเบิ่งแล้วจ้ะเด้อว่าแนวทางเลขฮานอยตารางนี้ เข้าลาวพัฒนาบ่อยมากเด้อจ้ะเด้อถ้ามือใดมีลาวพัฒนา เลขฮานอยตารางนี้ ชอบเข้าอยู่นะคะ แต่ว่าถ้ามือใดแนวทางเลขฮานอยหลุด ท่านผู้ชม อย่านำไปเล่นลาวพัฒนานะคะเพราะว่ามันก็จะหลุดคือกันเนาะจ้ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้จอบซ่อมเบิงก่อนกัดได้เด้อจ้ะเด้อเพราะว่าแนวทางเลขฮานอยเมื่อวานนี้หลุดไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าแนวทางเลขฮานอยตารางนี้เด้อท่านผู้ชมถ้าหลุดแล้วจะ ไม่หลุดซ้ำนะคะ เตรียมกระสุนไว้ยิงเลยเด้อท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่พร้อมเนาะจ้ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่3 เมษายน 2566 เลขในตารางนะคะ5 6 8 9 1 2นะคะเลขในตารางนะคะเด่น5และ6นะคะ วิ่งรูด6นะคะสำหรับมื้อนี้เด่น5กับ6มาทอๆกันเด้อท่านผู้ชมแอดมินตัดสินใจ ให้วิ่ง6รูด6เอาจ้ะเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดระวังเด้อจ้าเด้อเลือกให้ถึกเด้อจ้าเด้อ6ชุดเด่น5 9 5 1 5 2 6 9 6 1 6 2นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสายวิ่งสายรูด วิ่งรูดให้ถึกเด้อจ้าเด้อ5และ6มาเท่าๆกันนะคะสายวินจัดเลยเด้อจ้าเด้อสายวินจัดเลยนะคะ15คู่ในตาราง อย่างน้อยมาให้เห็นแน่นอน1คู่นะจ้าเนาะ เน้นพิเศษปกติและ VIP ได้แล้วหยุดเฉพาะกิจสามารถนำไปเป็นแนวทางได้เพราะตัวเลขมันสัมพันธ์กันแต่แอดมินหนูน้อยเน้นพิเศษปกติและ VIP ได้แล้วหยุดเด้อจ้าเด้อ3ตัวโต๊ด20คู่นั้นถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอน1คู่เด้อจ้าเด้อ เอาแนวทางตัวเลขหายไปแล้วต่อไปนี้แอดมินหนูน้อยจะ โฆษณาขายสินค้าทางร้านเด้อจ้าเด้อสำหรับคุณพ่อคุณแม่พี่ๆท่านใดที่สนใจสินค้าผลิตภัณฑ์ทางร้านนะจ๊ะเนาะสำหรับสินค้าทางร้านนะจ๊ะเนาะก็จะมีกาแฟเพื่อสุขภาพเขาชะงุ้มบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายกาแฟสุขภาพโมโน ช่วยบำรุงสมองบำรุงสายตาเนาะจ๊ะเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจ โทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อ ที่เบอร์ 0926325513 หรือว่าจะเมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะจ๊ะเนาะกาแฟเขาชะงุ้มบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายกล่องละ225 บาท บรรจุในกล่อง15ซองนะคะ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นโมโนบำรุงสมองบำรุงสายตาเด้อจ้าเด้อ บรรจุในกล่อง15ซองกล่องละ225 บาทนะคะ กล่องละ225 บาทมีค่าส่ง50 บาทถ้าสั่ง2กล่อง450 บาท ส่งฟรี แบบโอนนะคะ แล้วก็จะมียาสีฟันสบู่ล้างหน้านะคะสบู่ล้างหน้าใบบัวบกและสบู่ล้างหน้าทองคำเด้อจ้าเด้อสำหรับ ท่านใดที่สนใจเนาะจ้าเนาะ โทรเข้ามาสั่งได้เลยที่เบอร์ 0926325513 แล้วก็จะมีครีมทาฝ้านะคะสำหรับครีมตัวนี้เป็นครีมฝ้าขาวตราเด็กแกะ ใช้บำรุงผิวหน้าก่อนนอนเท่านั้นนะคะเพียงชุดละ150 บาทส่งฟรีนะคะ สำหรับครีมกับสบู่ทูโตนะจ๊ะเนาะมีโปรส่งฟรีอยู่แล้วนะคะ สำหรับสบู่ตัวนี้เป็นสบู่กุนต้า นมข้าวเร่งผิวขาวเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจสบู่ที่ว่า ขาวไวเนาะจ้ะเนาะหน้าฮ้อนแล้ว ท่านใดที่กำลังมองหาสบู่ล้างหน้าทูโตเนาะจ้ะเนาะสำหรับสบู่ นมข้าวนี้เป็นสบู่กุนต้าเร่งผิวขาวล้างหน้าถูตัวได้ในก้อนเดียวกันเด้อจ้าเด้อ1แพ็คจะมี10ก้อนนะคะราคา190 บาทส่งฟรีเด้อจ้าเด้อสำหรับสบู่ตัวนี้นะจ๊ะเนาะ ส่งฟรีนะคะสูตรที่พร้อมส่งคือจะมีแค่น้ำนมข้าวสูตรเดียวนะคะ สำหรับสูตรที่พร้อมส่งสบู่ล้างหน้าถูตัวนี่เนาะจ๊ะเนาะกลิ่นหอมฟองเยอะนะคะสำหรับสบู่ตัวนี้นะจ๊ะเนาะ สบู่ตัวนี้ท่านใดที่ว่าอยากได้ขาวไวเด้อจ้าเด้อล้างหน้าถูตัวได้ในก้อนเดียวกันกลิ่นหอมฟองเยอะมากกลิ่นน้ำนมข้าวเด้อจ้าเด้อที่มีพร้อมส่งราคาเพียง190 บาทส่งฟรีนะคะ ครีมฝ้าขาวตราเด็กแกะชุดละ150 บาทส่งฟรีเหมือนกันนะคะสำหรับท่านใดที่ กำลังมองหาครีมทาผิวนะจ๊ะเนาะสำหรับครีมทาผิวโคเซียรี่นี้ ลดกลิ่นกายได้ดีมากนะคะท่านใดที่สนใจนะจ๊ะเนาะ หลอดละ290 บาทเด้อจ้ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจสินค้าทางร้าน สามารถโทรเข้ามาสั่งได้เลย โทรเข้ามาหาแอดมินหนูน้อยได้เลยเนาะจ๊ะเนาะหรือว่าจะเมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะ 0926325513เนาะจ๊ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ